สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ พบกับช่องแม่น้องเท็นเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมานาเฒ่าพ่อเนาะ หลังจากบ่ได้มาหลายเดือนแล้วเนาะ มาตั้งแต่พ่อป่วยใหม่ๆ พู้น ป้าพามาพี่น้องเอ้ย รอพี่น้อง <coughs> มากับแม่มีนนี่สองคน <coughs> มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย นาเฒ่าพ่อ ที่ว่าเป็นนาเฮื้อนาของอีพ่อเบิดเลย ก็บ่หลายๆ ดอกพี่น้องเอ้ย เฮาแต่บ่ฮู้ว่านี่ ต้นแก่นคูนที่ <laughs> พวกน้องๆ หรือว่าหลานๆ ตัดไปให้เฒ่าแม่เนาะ ที่มันเป็นนาเฮื้อนาของอีพ่อ เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดปีนี้ <coughs> ซุมเฮาก็บ่เคยมาเฮ็ดจักเทื่อดอก ให้แต่ป้าเฮ็ดกับอาวแหละ ป้าอ้วนน่ะเด้ กับอันแม่บ่าวไก่เนาะ ของมันติดกันกับนาซุมเพิ่น ตะกี้น่ะไม้หลายหลาย ตั้งแต่ซุมเฮายังน้อยๆ นะ <coughs> โอ้ย ครั้งแรกของช่องเฮาเด้อที่มาถ่ายทางนาเฒ่าพ่อเนาะ บ่เคยอันนี้จักเทื่อ บ่เคยได้มาเบิ่งมาหยังจักเทื่อดอก ต้นไม้ต้นตอกเพิ่นก็ได้ นี่ก็เลย พ่อบ่อยู่แล้วก็มาเบิ่งเนาะ <coughs> เป็นโศกเป็นหยังหมดแล้วนาอีพ่อกับพี่น้องเอ้ย มันติดห้วย เพิ่นแบ่งกันตั้งแต่ซุมเฮายังน้อยๆ พู้นดอก สามพูด เฮามีอยู่สามคนพี่น้องเพิ่นน่ะพี่น้อง มันโห มันเป็นโศกเข้ามาเนี่ย ตั้งแต่แบ่งกันมาก็บ่เคยมาเฮ็ดจักเทื่อ <coughs> ป้ากับอาวเฮ็ด ปีนี้มันแห้งมันแล้งเพิ่นเลยบ่เฮ็ดกันนะ เพิ่นเฮ็ดแต่พูดของซุเพิ่น ดูพี่น้อง พูดของอีพ่อนะเป็นโศกเป็นเหวเข้ามา มันถั่งขึ้นมาจากห้วยเด้ <coughs> เฮ้ย คือมันเป็นแฮงเท่านั้นเนาะ โศกแฮงอีหลี <coughs> แม่นแต่ว่า
สบายดีพี่น้อง
พุ้นต้นมะขามใหญ่พุ้น มึงดูพี่น้อง มันเป็นโศกเป็นเหว กระพ่นนี่แหละ พ่นมะขาม โอ้ มามื้อนี้ก็อีกหลายเดือนนั่นแหละสิได้ออกมาอีกบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ตะกี้เรายังว่าเราอยู่ดีมีแฮง เราก็มาเบิ่งมาแยงนาเพิ่น บัดนี้บ่มีพ่อแล้วก็ มีแต่ต้นยางพี่น้องเอ้ย หรือว่าต้นยางเนาะ บ้านเฮาเรียกต้นยาง นาอีพ่อน่ะเป็นโศกแฮงกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย มึงดู ถั่งมาจากห้วย เสียเบิดไฮ่นา ปกติเป็นไฮ่นาได้นี่นะ บ่อนโศกนี่ ต้นยางน้อยๆ เต็มพุ้น สมัยก่อนนั้นเฮ็ดเฮือนมันต้องเน้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ คุมื้อนี้มีแต่เฮือนปูนก็เลยบ่ค่อยเปลืองไม้ปานใด แต่ซุมเฮายังน้อยๆ นะ เน้นแต่ไม้ เฮือนบ้านอยู่บ้านมีแต่ไม้ คุมื้อนี้เขาเจ้าเน้นแต่ปูน เน้นแต่อิฐบล็อกเนาะ ก็บ่ค่อยเปลืองไม้ปานใด ไกลเติบพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้ว่าจักเอกตาเนาะ เฮาว่ามีแต่ว่า เอ้ย มีกี่ไร่เฮาก็บ่ฮู้เนาะ มีแต่บ้านซุมเฮาฮ้องเอกตาก็บ่หลายดอก นี่ของบ่าวไก่ ฝั่งทางใต้ของป้าอ้วน <coughs> ยามเห็ดออกเห็ดหลายเด้อ หึ ยามเห็ดออกหลายหลายพี่น้องเอ้ยนี่ พวกเห็ดก่อเห็ดนี่เด้ มีกอไผ่นำเนาะ ห้วยโมงพี่น้องเอ้ย ห้วยโมง ยามหาเห็ด อุ้ย ใบตองมันหลายพี่น้อง เฮาบ่เคยมาจักเทื่อเนาะ ตั้งแต่ใหญ่ก็บ่เคยมาจักเทื่อ มีกอไผ่นำ <coughs> เด้ห้วยโมง ห้วยโมงก็สิเลิกกว่าห้วยปลาแดก บ้านซุมเฮาเรียกต้นยางพี่น้องเอ้ย คันมันใหญ่แล้วก็เลื่อยไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเนาะ มีหน่อไม้อยู่บ่ ยามเดือน 5 เดือน 6 น่ะเห็ดมันออกหลายพี่น้องเอ้ย กอไผ่ สางไผ่ เขาสับหลายตัดหลายจนบ่มีฮอดลำ ไกลคนเนาะ ขี้ยางอ้นบ่นะ บ่ดังไฟพี่น้อง สิย่าง ถ้าแม่นต้นไม้มันใหญ่กะสิหลายๆ เติบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งรอบๆ ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ แม่มีนนี่พาเลาะ แม่มีนนี่เห็นคักๆ แล้วบ่ได้มาเถิงนะพ่อย จักเดือนแหละนะหึงนะ ปีหนึ่ง ปีแรกนะมากับอีพ่อ ซั่นแม่มีนนี่ว่า <coughs> เธอไปหาเลาะเบิ่งไม้ ขี่รถจักรลงมาแล้วพี่น้อง อีแดงฮ้างเฮา บุกบืนมาฮอดห้วยโมงเซ้ย อีแดงนี่ พ่อบ่อยู่แล้วก็ลูกเต้าแหละสิได้มาเบิ่งมาแยงให้บาดนี่ ไฮ่นาก็ได้ มีเกิดแล้วก็มีตายเนาะพี่น้องเนาะ นี่นั่นแหละ ถึงเวลาไผ ถึงเวลาไผมันก็ต้องจากกันไป มะขามคือบ่เห็นมีหน่วยเนาะ ดอนเหนือนะเขาตัดจนบ่มีฮอดต้นไม้ ปกติอะดอนนี่นะ ส่ำเทียนต้นไม้ เขาตัดหลาย เพราะงั้น คันไผอยากได้ก็ตัดเอาไม้ ลูกหลานเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ฮะ ไม้นะ มันติดตะพังบ่ มันเจือนไปเบิดละแม่มีนนี่ว่าไม้นะ ลาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ไปแล้วจ้า
มันสิดับนะเฮ้ย ต้นน้อยก็บ่มี